ประมาทร่วมผู้โดยสารเบิกพรบได้อย่างไร กรณีรถสองคันชนกันแล้วเป็นการประมาทร่วม แสดงว่าคนขับรถทั้งสองคันเป็นคนประมาทนะคะ ผู้โดยสารหรือคนซ้อนท้ายถือเป็นบุคคลที่ไม่ได้ประมาทร่วมด้วย ดังนั้นผู้โดยสารหรือคนซ้อนท้ายสามารถเบิกความคุ้มครองจากพรบได้เต็มนะคะ โดยในส่วนของค่ารักษาพยาบาลเบิกจากพรบของคันที่ 1 ในวงเงินไม่เกิน 80,000 บาท เบิกจากพรบของคันที่ 2 ในวงเงินไม่เกิน 80,000 บาท เช่นเดียวกัน รวม 2 ฉบับ วงเงินค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 160,000 บาทต่อคน แต่ค่ารักษาพยาบาลเบิกได้ตามจริงนะคะ โดยพรบทั้งสองฉบับรับผิดชอบคนละครึ่ง แต่กรณีที่ผู้โดยสารหรือคนซ้อนท้ายเสียชีวิต สามารถเบิกได้เต็มจากพรบของคันที่ 1 500,000 บาท และเบิกได้จากพรบของคันที่ 2 อีก 500,000 บาท รวมเป็น 1 ล้านบาทค่ะ พรบมีความสำคัญมาก อย่าปล่อยให้ขาดนะคะ ด้วยความห่วงใยน้ำยี่ประกันภัยทีมอาจารย์แดง